สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 24 นาทีรายการสดนะครับวันนี้คุยกันเรื่องเตือนภัย SMS ลูกโซ่ซึ่งน่าจะมาฝังตัวเพื่อจะปฏิบัติการบางอย่าง เป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับหลังจากมีกรณีตำรวจระดับผู้กำกับโรงพักโชคชัยในกรุงเทพมหานคร ด้านหนึ่งก็ตกเป็นเหยื่อนะครับอีกด้านหนึ่งชื่อของท่านก็เป็นปรากฏในโทรศัพท์มือถือ หลายๆคนนะครับโดยลักษณะก็คือส่ง SMS ไปหาใครต่อใคร แล้วก็มีข้อความในทำนองว่าผู้กำกับท่านนี้ กำลังติดต่อมาให้รับทราบเกี่ยวกับคดีความหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามที สุดท้ายเรื่องกลายเป็นว่ามีกรณี การส่ง SMS ซึ่งในว่าต้องการจะหาลูกข่าย แล้วลูกข่ายเหล่านี้ก็จะถูกกลายเป็นเครือข่ายเพื่อจะส่ง SMS ต่อไปต่อไป ถ้าใครหลงเข้าไปคลิกดาวน์โหลดข้อความที่ส่งมาทาง SMS ที่ว่านี้ เราก็จะกลายเป็นลูกข่าย ข้อหนึ่งก็คือว่า ระบบตัวนี้เนี่ยมันก็จะฝังตัวในโทรศัพท์มือถือของเรา กับอีกทางหนึ่ง โทรศัพท์มือถือของเราจะส่ง SMS ออกไปโดยเราไม่รู้ตัว ก็คือส่งออกส่งออกส่งออก ไปหาใครก็ตามที ลักษณะก็คือแบบเดียวกัน ด้านหนึ่งก็คือไวรัสตัวนี้ก็จะแฝงตัวเข้าไปอยู่ในเครือข่ายอื่นๆที่เราส่งออกไป แต่ละรายที่รับไปถ้าคลิกต่อก็จะกลายเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่ลักษณะอย่างนี้คงนึกภาพออกนะครับ สุดท้ายเบื้องต้นความเสียหายก็คือว่าเราจะเสียค่า SMS ให้กับเครือข่ายมือถือโดยเราไม่รู้เรื่องเลย เราไม่รู้ว่าจู่ๆมีเครื่องโทรศัพท์มือถือของเราเจ้าตัวนี้บังคับให้ทำงานส่ง SMS ออกไปหาลูกข่ายไปเรื่อยๆกับอีกข้อหนึ่งซึ่งยังกลัวกันอยู่ก็คือว่ามันต้องมีอะไรแฝงอยู่ถึงส่งตัวนี้เข้ามาฝังตัวอยู่ในมือถือของเราและคนอื่นๆเพื่อจะทำอะไร วันนี้คุยกับผู้เชี่ยวชาญระบบคอมพิวเตอร์และความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศนะครับคุณปริญญาหอมเนกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟังดูก็น่ากลัวพอสมควร
ครับ
อย่างที่ว่าไปเนี่ยนะ คือจู่ๆผมมีโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ใช่ไหม
ครับ
SMS ก็แจ้งเข้ามาหาผม ยกตัวอย่างเช่น ขึ้นมา อย่างนี้เนี่ยนะฮะอาจจะขึ้นมาอย่างนี้ รับทราบในการดำเนินคดีของคุณ คนที่รับอาจจะกลัวอุ้ย เรามีคดีความอะไรยังไง
ครับ
ถูกไหมฮะก็คลิกเข้าไปดู พอคลิกปุ๊บเสร็จเลย จริงๆคลิกเข้าไปจะเจออะไรคือไม่มีอะไรเลย
คือมันอยู่ที่แพลตฟอร์มของมือถือที่เราใช้ อย่างนี้จะเป็น iPhone คลิกเข้าไปก็ไม่เป็นไร เพราะตัว malware ตัวนี้มันไม่ affect กับ iPhone นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น
แต่ถ้า Android
Android เนี่ย ก็ต้องดูว่าที่เครื่องเนี่ยตั้งค่าไว้ปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าตั้งค่าไว้ปลอดภัยมันจะเป็นลิงก์ให้ไปดาวน์โหลด โปรแกรมนามสกุล .apk ก็คือตัว Android Package
ครับ
โปรแกรมตัวนี้ปกติมันจะไม่อยู่ใน Google Store มันอยู่ข้างนอก เป็นโปรแกรมที่โจรมันทำไว้
ฮะ ฮะ
มีคำว่าแจ้งบ้างรับทราบบ้าง ถ้าเราโหลดโปรแกรมนี้มามันจะฝังตัวเลย
คือยังไงขั้นตอนเป็นไงสมมติมันเข้ามาสมมติเป็น Android iPhone เนี่ยปลอดภัยถูกไหมฮะ
ปลอดภัยครับ
ระบบ iOS ที่เขาปลอดภัยเป็นระบบปิดอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นกรณี Android เข้ามาจะเข้าหน้าตาเป็นยังไง
พอเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้
คือด้านนี้เลย
มันจะไปที่ Dropbox คือลิงก์ตัวนี้มันเป็นลิงก์แบบ URL shortening คือมันลิงก์ย่อ
ครับ
มันจะขยายกลายเป็นคำว่า Dropbox
ฮะ
และตามด้วยไฟล์เนี่ยไอ้แจ้งอะไรนี่แหละ รับทราบอะไรนี่แหละ
ครับ
พอเรากดดาวน์โหลดเนี่ยโปรแกรมก็จะมา install ลงในเครื่องเรา
ซึ่งพอดาวน์โหลดปุ๊บเปิดหน้าจอมาก็ไม่มีอะไรถูกไหมฮะในนี้
มันก็ไม่มีอะไรดูเงียบๆไม่มีอะไร
ก็ว่างๆแล้วก็อาจจะคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่มันนี่ เข้าไป ก็คิดว่าเหมือนกับ install โปรแกรม Android ทั่วไป
แต่จริงๆก็คือเราโหลดแอปตัวนี้เข้าไปแล้วโดยไม่รู้ตัว
ครับ ไปฝังในเครื่อง Android เรา
ไปฝังในเครื่อง Android นะชื่ออาจจะมาแล้วแต่คือทำไมถึงมีชื่อบางคนเข้าไปปรากฏได้เป็นต้นว่าชื่อผู้กำกับโชคชัยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ เพราะว่ามันไปเอาชื่อจาก address book ของเหยื่อ สมมติเครื่องผมติด ผมมีเบอร์คุณสรยุทธ์
ครับ
มันก็จะส่งไปว่าคุณสรยุทธ์สุนันดา ได้รับแจ้งดำเนินคดีแล้ว มันไปเอาชื่อจาก address book ส่งไป มันเลยเนียนมาก คนที่ได้รับเนี่ยได้ชื่อตรงกับที่มันส่งมาเลย
ก็แปลว่าเหมือนกับผมกลายเป็นเหยื่อสมมติกรณีอย่างนี้
ครับ
ของจดของแอปลูกโซ่หรือแอปลูกโซ่ได้เนี่ยนะฮะ
ใช่เลยฮะ
ก็คือถึงเวลา ผมไม่รู้เรื่องเลยแค่ดาวน์โหลดเข้าไปเท่านั้นเองดาวน์โหลดปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ถูกไหมเสร็จปุ๊บ มันเป็นแอปที่เขามาฝังตัวในโทรศัพท์มือถือของผมละ
ครับ
เสร็จสับปุ๊บมันไปดูในโทรศัพท์มือถือผมว่ามีชื่อใครบ้าง
ครับ
ที่เคยติดต่อสื่อสารกัน แล้วเอาชื่อเหล่านั้นตั้งชื่อส่งออกไปเลย
ครับผม
หาเครือข่ายก็แล้วแต่ว่าจะเป็นใครกี่คนอะไรยังไง
แล้วตามชื่อแต่ละคนเลย คือมันจะฉลาดว่าส่งหาคนนี้มันก็ใส่ชื่อนี้ ส่งหาคนนี้ก็ใส่ชื่อนี้เลย
ก็คือลูกโซ่ดีๆนี่เอง
ลูกโซ่ดีๆนี่เองครับ
นะฮะผลกระทบก็คือ SMS ที่เราส่งไปโดยไม่รู้ตัว มากน้อยคงขึ้นอยู่กับรายชื่อในสมุดโทรศัพท์ของเราหรือเปล่า
ใช่ครับ ถ้ามีรายชื่อเยอะก็จะเสียค่า SMS เยอะหน่อย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือแล้วแต่เราจะเซฟเอาไว้เท่าไหร่ในเครื่องของเรา
ใช่ครับ
ถ้าชื่อเยอะ ก็ปรากฏว่าส่งออกไปตามจำนวนนั่นแหละ
ครับ
นะฮะแล้วสมมติ คุณปัญญารับจากผมอีกทีหนึ่ง
ครับ
โดยผมไม่รู้เรื่อง บังเอิญผมเซฟเบอร์อาจารย์ปัญญาไว้ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่งออกไปหาปุ๊บสมมติเคราะห์ร้ายไม่รู้เหมือนกันคลิกออกไป ไปอีก
ใช่ครับ ตามที่ address book ผมจะมีคนอยู่อีก
ผลเฉพาะหน้าก็คือผมต้องจ่ายค่า SMS คุณปัญญาจ่าย SMS ใครก็ตามที่มีเบอร์อยู่ในเครื่องผมก็จ่าย SMS ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะเป็นคนส่งออก
แล้วผลที่เรากลัวกันอยู่ตอนนี้คืออะไรเขาทำเพื่ออะไร
คือตอนนี้เนี่ยเขาทำเพื่อให้มันแพร่กระจายให้มากที่สุดก่อน แล้วก็จะส่งสัญญาณไปบอกตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวแม่เขา
ครับ
เขาในทางเทคนิคเขาเรียก C2 server เป็นพวก Command and Control Server
เขาคงมีคนที่ออกคำสั่งอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คือสั่งการให้กระจายหาลูกข่ายก่อน
ใช่ครับแล้วเข้ามาบอกว่าเนี่ยตอนนี้มีคนติดแล้วนะแล้วเขาจะขน address book เราเนี่ยเอามาเก็บในเซิร์ฟเวอร์เขา เพราะตอนนี้มีเหยื่ออยู่คนหนึ่งที่เขาส่งมาหาเราเนี่ย ปรากฏว่าเขาไม่มีชื่อผมอยู่ในเครื่องเขาเลยแต่มันสามารถจะส่งมาเป็นชื่อผมได้
แปลว่า
ก็แปลว่ามันไม่ได้เอาจาก address book อย่างเดียวมันอาจจะเอาจาก address book ของเครื่องมือถือคนอื่นแล้วตอนนี้ใครโดนเนี่ยมันเก็บเอา contact list เนี่ยเข้าเซิร์ฟเวอร์มาไปหมดละ ตอนนี้มันต้องการจะเก็บ contact list และเบอร์โทรศัพท์มือถือให้มากที่สุดเพื่อจะปฏิบัติการอะไรบางอย่างต่อไป เช่นอาจจะดัก SMS จากแบงก์ธนาคารก็ได้เวลาเราโอนเงิน ดัก OTP ก็เป็นไปได้มันก็รอเวลาจังหวะนั้นอยู่
คืออันนี้เอาไปใช้ข้อมูลได้
ใช่มีประโยชน์
เอาไปใช้ได้
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันที่เอามาฝังตัวอันนี้เราจะเรียกว่าอะไรฮะ
เป็น malware ครับ
มาแวร์ที่แปลว่าแบบเบาชาวบ้าน
ก็เป็น malware เนี่ย malicious แปลว่ามุ่งร้าย ware ก็มาจากซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์มุ่งร้าย
โปรแกรมมุ่งร้ายโปรแกรมไม่หวังดี
โปรแกรมมุ่งร้าย
ไม่หวังดี
เข้ามาฝังตัวอยู่ในตัวเรา
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บด้านหนึ่งก็คือมันส่งออกถ้าฟังจากอาจารย์นะครับผมจะไปช้านิดนึง ส่ง SMS ออกไปเพื่อจะหาลูกข่ายออกไปสมมติเครื่องผมมี50เบอร์ไป50คน
ครับ
เสร็จปุ๊บข้อมูลที่ผมมีก็ยังถูกส่งเข้าไประบบแม่ของเขา
ใช่ครับ
อีก50คนที่ส่งออกไปแล้วเกิดซวยคลิกเข้าไป
ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันจะถูกส่งเข้าไปเก็บ
ใช่ครับ
ด้านหนึ่งวันนี้ผมจ่ายค่า SMS เมื่อสิ้นเดือน ลูกข่ายสมมติติดสัก30คนก็จะต้องจ่ายค่า SMS
ตลอด
แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันมาฝังตัวอยู่ในเครื่องของเราละ
ครับ
ถูกไหมฮะที่กลัวกันต่อไปก็คือ มันอาจจะมาดัก SMS เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อตรงนี้
ครับ
มันแพร่หลายตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงแล้วมันทำงานได้ขนาดไหนแล้วในประเทศไทยเนี่ย
จริงๆเนี่ยมันติดเมื่อเริ่มติดจริงๆวันที่11
11 สิงหาที่ผ่านมา
ใช่ครับแล้วก็พอมา detect เตือนจริงๆวันที่13
ดีเทคเตือนคือ
ก็คือทางไทยเซิร์ชนะคือมีหน่วยงานของไทยชื่อ ETDA ไทยเซิร์ช เขาสามารถที่จะ detect เจอแล้วเขาก็เตือนคนในเว็บไซต์ของไทยเซิร์ช
จับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้
ใช่ครับ
แล้วเตือน
ตั้งแต่วันที่13จากวันนั้นถึงวันนี้มาเนี่ยมีคนคลิกไปแล้วเนี่ย 60,000 กว่าคน 60,000 กว่าคลิกแล้วกัน
ก็แปลว่ายังมีคนเป็นเหยื่ออยู่
ใช่ครับแต่ว่าใน 60,000 เนี่ยจะแบ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Android แพลตฟอร์มที่เป็น iOS เนี่ยครึ่งๆตอนนี้ ก็อาจจะประมาณสัก 30,000 กว่าคนที่คลิกไปแล้วที่เป็น Android
คลิกไอ้ดาวน์โหลดไอ้โปรแกรมบ้าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ละไปละ 30,000 กว่าคน
ถูกไหมฮะ
เมื่อวานผมลองดูจับตาดูลิงก์นี้อยู่2 ชั่วโมงปรากฏว่ามีคนคลิกไป600ก็แปลว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ย300คนนาทีหนึ่ง5คน ก็แบ่งเป็น iOS สักครึ่งหนึ่ง Android ครึ่งหนึ่งว่าเฉลี่ยนาทีละ2คน
ท่านี้ทำไม iOS ถึงรอดทำไม Android ถึงไม่รอด
เพราะโปรแกรมนี้มันถูกเขียนมารันบน Android เท่านั้น มันเป็นภาษาที่จะมารันบนเครื่อง Android เท่านั้น
อืม
และ iOS เนี่ยถ้าเราไม่เอาเครื่องไป jail ต่อให้เขียนโปรแกรมอะไรมามันก็ไม่รัน มันเป็นระบบ
อืม
white listing คือมันรันนอก App Store ไม่ได้
อืม
แต่ของ Google เนี่ยเขาเปิดช่องให้ เขาจะมีให้ติ๊กที่หนึ่งให้รันได้ทั้งข้างในและข้างนอก
อืม
store เขาเลย เพื่อความสะดวกของลูกค้า
อืม
คือปรัชญาเขาไม่เหมือนกัน
วิธีเขาเรียกปรัชญาในการทำระบบสองระบบนี่ไม่เหมือนกัน
ใช่ตั้งแต่สตีฟ จ็อบส์แล้ว
ของ Apple เนี่ยเขาคิดว่าอะไรก็ตามที่จะมาทำงานบนระบบ iOS ของเขาต้องผ่านเขาเท่านั้น
ใช่สตีฟจ็อบส์เป็นคนคิด
คือเขาต้องพรูฟหมด
ใช่ครับ
ใครก็ตามที่จะเข้ามาเล่นเพราะฉะนั้นแอป Apple หรือว่า iPhone อันนี้เนี่ยมันต้องผ่าน Apple ทั้งหมด
ครับ
มันยังไงมันหลุดรอดเข้ามาไม่ได้
เขาไม่ยอม
แต่ปรัชญาของ Android เนี่ยเพื่อให้เกิดการแพร่หลาย
ครับ
กว้างขวาง
ครับ
ใครมีความคิดมีนวัตกรรมอะไรสามารถที่จะเข้ามาได้
ใช่ครับ
ปรัชญาการทำงานของเขาแบบนี้ก็เลยเปิดกว้าง
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการเปิดกว้างก็ดีก็คือลูกเล่นมันเยอะมโหฬารเลย
ครับโปรแกรมก็ support เยอะ
โปรแกรม support มากมายแต่จุดอ่อนก็มีเหมือนกันก็คือไอ้พวกแวอะไรนะ
มัลแวร์
มาแวร์หรือว่าแวร์โปรแกรมมุ่งร้ายเนี่ยมันก็เจาะเข้ามาได้
โปรแกรมมุ่งร้าย ใช่ครับ
มันเจาะเข้ามาได้ทีนี้ เราดูถึงผลกระทบของมันทั้งที่มีการเตือนแล้ว
ครับ
แต่ก็แปลว่ามีคนหลงเข้าไป ชาวบ้านทั่วไปเขาใช้ใช่ไหมอาจารย์
เยอะมากเลยครับอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ผมต้องถามอย่างนี้คือบางคนบอกก็ฉัน ใช้ไม่ได้ใช้นี่หรือยังไง
คือเขาอาจจะไม่ได้เล่นเกมอะไรเป็นโทรศัพท์มือถือแต่โทรศัพท์มือถือเขาเป็นระบบปฏิบัติการ
มันเป็นเหยื่อได้ยังไง
Android ก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกันหมดทุกคน
เพราะส่วนใหญ่ข้อความฉลาดด้วยนะภาษาไทย
ใช่ เนี่ยสะกดอะไรถูกด้วย
มันไม่ได้แปลว่าจำเป็นต้องเป็นคนไทยใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมว่าดูจากไวยากรณ์ที่มันใช้ก็ ยังแหม่งๆอยู่ <laughs> นะรับทราบในการดำเนินคดีอะไรมันยังดูแหม่งๆอยู่
มันเข้ามาปุ๊บอย่างนี้นี่คือย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็น SMS
ครับ
เพื่อล่อให้เราคลิก
ใช่ครับ
ถ้าไม่คลิกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันทำอะไรเราไม่ได้เลย
ถ้าคลิกปุ๊บอย่างที่ว่า
ครับ
เสียเงิน
เสียเงินดาวน์โหลดโปรแกรมมาหรือ install
และข้อต่อมาก็คือเรากลายเป็น มีแอปโปรแกรมมุ่งร้ายฝังอยู่ในเครื่องของเราและยังส่งจากเครื่องของเราไปฝังอยู่ในเครื่องเพื่อนๆของเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับไปหลายคนเลยลูกโซ่เลย
ไปหลายคน
ครับ
นะท่านี้ที่เรากลัว เขาอาจจะเก็บข้อมูลไว้ตอนนี้ก็คือ list ของเขาที่ตัวแม่ของเขาแล้วอาจจะทำอะไรได้ต่อที่เราคิดคาดการณ์
ตอนนี้คือเขามี address book ของคนมีชื่อคนมีเบอร์โทรศัพท์เขาส่งอะไรมาหลอกต่อไปอีกก็ได้
ใช่ฮะ
แต่ที่จะทำส่วนใหญ่ยอดนิยมเลยทั่วโลกคือดัก OTP เพื่อจะเอารหัส one time password ไปโอนเงิน internet banking อันนี้มีโอกาสสูงสุดเลยที่มันจะทำ
ดักก็คือปกติเวลาเราโอน internet banking ปัจจุบันเนี่ยป้องกัน ระบบป้องกันก็คือว่าถ้าเราทำปุ๊บแบงก์ก็จะ SMS แจ้ง
ใช่ครับ
หรือบางทีให้รหัสหรือบางทีให้ทำอะไรถูกไหมฮะ
ครับ
มันอาจจะดักตัวนี้
ใช่ครับ
คอยดักตัวนี้แล้วก็จะเอารหัสที่ว่านี้ไปใช้
และเดี๋ยวนี้หนักกว่านั้นอีกพวก Gmail Hotmail Line WhatsApp เวลาจะพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์ผ่าน SMS มันก็สามารถจะขโมย Line WhatsApp Gmail Hotmail ของเหยื่อได้อีก
เอาไปทำอะไรไง
พอมันขโมย Gmail Hotmail Line WhatsApp ได้ข้างในนั้นมันก็เห็นข้อมูลส่วนตัวหมดเลย เลขบัญชีการ communicate ของคนมันยังได้อะไรอีกเยอะแยะหมดเลย ถ้ามันเข้าได้ถ้ามันเข้า Line พี่สรยุทธได้มันจะเห็นอะไรส่วนตัวเยอะไหมฮะ
หรือบางทีผมอาจจะแจ้งเบอร์แจ้งเบอร์บัญชีแจ้งอะไรยังไงผ่านที่เราคิดว่าเป็นส่วนตัวมากๆมันก็มาสอดส่องดูได้ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่แบบเงียบๆด้วยโดยเจ้าของไม่รู้ตัวด้วย
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เรายังไม่รู้มันจะไปถึงขั้นไหนยังไง
ใช่ครับเป็นในอนาคตยังไม่ใช่ตอนนี้
แต่เบื้องต้นเราเคยเจอปรากฏการณ์อย่างนี้ไหมครับก็คือเป็นลักษณะ เข้ามาเพื่อจะมาฝังตัวแล้วก็ทำเป็นโปรแกรมมุ่งร้ายแบบลูกโซ่ที่ว่านี้เนี่ย
ลูกโซ่เนี่ยยังไม่ค่อยเคยเจอแบบครั้งนี้แต่ว่าเคยเจอที่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งปีแล้วโดนไปแล้ว300,000 กว่าบาท
ครับ
ก็คือ Android ติดไอตัว Android ไวรัสแบบนี้แหละมาแวร์นี้แหละแล้วโดนดัก SMS ส่งไปรัสเซีย แล้วมันเอา SMS ไปโอนเงินหมดไป300,000 กว่าโอนเงินไป4 วันวันละแสนแสนแสนวันสุดท้าย40,000 กว่าบาทพอมันดัก SMS มันไม่โชว์ SMS เลยเจ้าตัวก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองโดนโอนเงินออกไปจาก internet banking อันนี้เรื่องจริงโดนมาแล้ว
โอ้โหดักดูอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ดูอย่างนั้นเลย4 วันยังเงียบกริบเลย
คือ SMS หายไปเลยจากเครื่องของเรา
ไม่มีใครส่ง SMS มาหาตัวเองเลยงงมากเลย
อาจารย์ท่านนี้โดนจริงๆ
อาจารย์ท่านนี้จริงๆรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด้วยไม่ธรรมดาแกมีความรู้นะ
คือจู่ๆ SMS ที่เราเคยทำธุรกรรมอะไรยังไงแบงค์จะแจ้งมาอะไรยังไงจู่ๆเงียบไปเลย
ใช่มันดักไปหมดเลยไม่โชว์เลย
ปรากฏว่ามันดักดูดไปหามันหมดไม่ส่งมาหาเจ้าของ
รัสเซีย ไม่ส่งหาเจ้าของ
แล้วเอาข้อมูลพวกนั้นไปดำเนินการ
ใช่โอนเงินไปรัสเซียเลย
ก็แปลว่ารู้รหัสรู้ขั้นตอนกระบวนการแล้วก็สั่งโอนเงินอะไรต่างๆเข้ารัสเซียเลย
ใช่ครับ
ไอ้นี่แหละที่เข้ามาฝังตัวแล้วก็แอบมาล้วงความลับ
ใช่ครับ
ก็คือ SMS ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้นี่น่ากลัวกว่าเยอะเลย
เพราะมันแพร่กระจายได้มากกว่ากรณีนั้นเยอะเลย
เพราะจู่ๆมันก็พุ่งไปพุ่งไป
ใช่
มาหาผมคนหนึ่งที่แล้วมาคือผมเป็นเหยื่อคนเดียว ถูกไหมฮะคือมันก็จะมาเจาะผมคนเดียวแต่ต่อไปนอกจากจะเจาะผมแล้วยังฝากผมไปเจาะเอา list ในเครื่องของผมอีก50คน100คนก็แล้วแต่ไปทำแบบนี้ไปเจาะต่อได้ในอนาคต
เท่ากับว่ามันมี innovation มีความคิดสร้างสรรค์
เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์เหรออย่างนี้
แบบแฮกเกอร์
ฮะโปรแกรมมุ่งร้ายนี่มีความคิดสร้างสรรค์เหรอ
<laughs> พวกแฮกเกอร์มันก็ชอบคิดอะไรแปลกๆแบบนี้แหละมันก็คิดได้ ฮะ
ทีนี้ตั้งแต่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
เริ่มปฏิบัติการ
ครับ
โปรแกรมมุ่งร้ายตัวนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
13 มีการเตือนละ
ครับ
มีการเตือนแต่ก็คงไม่ได้กว้างขวางอย่างที่เราคาดหวังว่าจะเป็นเพราะมันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
ครับ
10 กว่าวันโดยประมาณ
ครับ
มันส่งออกไปเนี่ย60,000
60,000
รับไปสัก30,000ตีซะว่าอย่างนั้น
โดยประมาณครับ
โดยประมาณเพราะ
ครับ
Android เท่านั้นที่โดน
Android เท่านั้นที่โดน
ถ้าเป็น iPhone iOS ที่ก็ปลอดภัย
ก็ปลอดภัยอาจจะคลิกแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะยกเว้นตอนนี้ พวกที่ใช้ iPhone iOS แต่เคยไปแก้ไขเพื่อจะไปโหลดโปรแกรมนอก
พวก jailbreak
iTunes เป็นยังไง
มีโอกาสโดนแบบนี้ในอนาคต ก็คือเขาจะเอาโปรแกรมโทรจันโปรแกรมมาแวร์เนี่ย run บน iPhone ที่ jailbreak เลยเขาทำเสร็จแล้วตอนนี้
คือจะมีคนใช้ iPhone ประเภทหนึ่ง เพราะ iPhone มันบล็อกเอาไว้ว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้ผ่าน Apple เขาไม่ให้ทำ
สตีฟ จ็อบส์ก่อนตายเขาฝากไว้แล้วแต่พวกก็ไปแก้
ไปแก้ซะว่าเอ้ยฉันอยากจะโหลดแอปนอก
ใช่ครับ
แอปนอกไอ้ทำไมฉันต้องไปโหลดจาก App Store เท่านั้น
นั่นน่ะสิรู้สึกไม่อิสระ
อยากโหลดแอปนอก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไปถอดตัวนี้ออก
เรียก jailbreak
Jailbreak เสร็จสับปุ๊บมันมีโอกาสไอ้กลุ่มนี้เนี่ยที่โดนได้
ค่าเท่ากันเลยแต่มันไม่ใช่ไฟล์ APK อย่างนี้นะมันอาจจะเป็นไฟล์อื่น
เตรียมโดนได้
เตรียมโดนได้แน่นอนมันมาแน่นอนแต่ไม่รู้มาตอนไหนนั่นเอง ครับ
Android ป้องกันยังไง
ครับคือตอนนี้ถ้าใครโดนไปแล้วนะฮะมันจะติดเป็นโปรแกรมชื่อนี้ มันจะถามให้ activate นู่นนี่นั่นขอนู่นนี่นั่น ถ้าเราไม่ activate เรา cancel ไปเราไม่มันขอ permission อะไรเรา cancel ไปเราก็รอด แต่ส่วนใหญ่เรามักจะ yes แล้วโปรแกรมมันมาลงดูดีนะ
คือชื่อมันดูดีนะเราต้องดูชื่อมัน
Google Service Framework
อันนี้ชื่อเป็นตัวอย่างมันจะเป็นอย่างนี้ถาวรนะฮะหรือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่
ฟังอีกก่อน
ตอนนี้มันก็ดูตอนนี้มันดูรายการพี่สอยุทธอยู่มันก็คงไปเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ
ไม่จำเป็นนะ มัน คือมันตั้งชื่อให้ดูดีมากเลย Google Service Framework แม่
รู้เลย
เป็นทางการของ Google
นี่เลย เนี่ยผมก็มี
เสร็จปุ๊บถ้าเรา cancel จบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้า activate คือปฏิบัติการปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
อันนี้มันจะมีให้ lock screen
อืม
แต่จริงๆมันจะถามมากกว่านี้
อืม
มันจะถามว่าจะขอรับ SMS ส่ง SMS ขอเข้า contact list แต่เราไม่ได้อ่าน มันจะถามเพียบเลย
อืม
แต่ถ้าเราไปติ๊กจุดหนึ่งใน Google เดี๋ยวจะเป็นสไลด์ถัดไปว่า
อืม
ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่รู้จักได้มันจะไม่ถามอะไรเลยมันจะ
อืม
install เลยอันนั้นหนักสุดแล้ว
คือเครื่องถ้าใหม่ๆออกมาจากศูนย์หรือเครื่องจากผู้ผลิตเนี่ย โดยระบบมันจะมีป้องกันอย่างนี้พอสมควร
ใช่ใช่มันจะถามก่อน
แปลว่าจะต้องให้คลิก
ใช่คือ
ผมเข้าใจถูกไหม
ถ้าคลิกดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่รู้จักมันจะมาเลย ต้องไม่คลิก ต้องไม่
หมายถึงเครื่องเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยปกติมันจะปิดให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยทั่วไป
มาจากโรงงานปิดให้
แต่ว่าเราควรจะไปตรวจสอบดูอีกทีนึงว่าขณะนี้เราเปิดหรือเปล่า
ใช่ครับเนี่ยในจอภาพนะด้านซ้ายมือเขียนว่าดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่รู้จัก ไอ้ตรงลูกศรสีแดงเนี่ยมันจะไม่ติ๊กมา แต่เราก็มือซนไปติ๊กเพื่อเราจะโหลดโปรแกรมโหลดซอฟต์แวร์
คือถ้าจากเครื่องจากโรงงานมันจะติ๊กตัวนี้มาให้
มันจะไม่ติ๊ก
มันจะไม่ติ๊กไม่ติ๊กแปลว่าไม่รับ
โปรแกรมนอก store จะไม่รับ
ไม่รับเลย
โปรแกรมนอก store ไม่รับ
แต่บางคนหรือจะเผลอไผลอะไรก็ตามทีเกิดไปติ๊กเข้า
เสร็จเลย
แปลว่ารับ
รับแล้วมัน install เลย
install เลย
หลังจากที่ install แล้วดูรูปต่อ มันจะเป็นโปรแกรมมามั่วกับโปรแกรมจริง
คือถึงเวลาอัตโนมัติตุ้มเข้าไปอย่างนี้เลยใช่ไหมเข้ามาอยู่ฝังตัวอยู่ในตัวเราเลย
ใช่ครับ ไอตัวปลอมเนี่ยไทเซอร์ก็ทำมานะจะเป็นสีแดง จะไม่มี S แต่ไอตัวจริงจะมี S
คือในระบบเนี่ย
ใครจะไปนั่งสังเกตไม่ทราบ
มันมีจริง ชื่อนี้มีจริง
<laughs> มีจริง
Google Service
Service S
Framework อันนี้ของจริง
ใช่
5.75 MB
ให้อยู่ห้า
แต่ของปลอมมันตั้งชื่อล้อเลียน
ไม่มี S
Google Service Framework อ่ะ
ถึงบอกไงว่ามันมีความคิด
ข้างล่างของจริงข้างบนตั้งชื่อของปลอม
ใช่
ณตอนนี้มาใช้ชื่อนี้
ใช่ครับ
โอ้
เราก็ไม่ต้องล้างเครื่องเราแค่เอาตัวโปรแกรมนี้ออกไปแค่นี้ ก็รอดแล้ว
ณเวลานี้
ณเวลานี้ต่อไปไม่รู้มันจะตั้งชื่ออะไรมา
ที่บอกต้องเอาเครื่องไปที่ศูนย์ให้ล้างอะไรไม่ต้องนะฮะแค่คลิกเข้าไปที่ setting เพื่อหาตัวนี้ถูกไหมฮะ
เข้าไปดู Application Manager ไปลบแอปพลิเคชันตัวนี้ ไปลบโปรแกรมนี้ทิ้งออกจากเครื่องเราไปเลย
อันนี้ตัวนี้
สำหรับคนที่ไม่อยากล้างเครื่องแต่ถ้าเป็นผมนะ
ฮะ
ผมล้างเครื่องดีกว่า
ทำไมฮะ
ผม backup ข้อมูลออกมา
ระดับนี้ยังล้างเครื่องเลยเหรอ
เพราะผมไม่รู้มันไปทำอะไรอีกไงผมไม่ชัวร์ไม่มั่นใจ ผมเอา copy ข้อมูลออกมาก่อนเอาภาพอะไรออกมาก่อนแล้วล้างลงใหม่ไปเลย
โอ้โห
น่าจะสบายใจกว่าถ้าเป็นผมนะยอมเสียเวลาแต่ถ้าเกิดผู้ใช้ทั่วไปเขาคงไม่อยากจะต้องมานั่งเซตเครื่องใหม่มันยุ่งยากก็ให้ลบตัวนี้ออกแค่นี้
นะ ท่านี้ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไง
ก็นั่นแหละสิอันนี้คือปัญหา
เกิดดูรายการอยู่วันนี้
มันคงเปลี่ยนแล้วนะ
ไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็จะเก่งตั้งชื่อเก่งด้วยตั้งชื่อล้อเลียนตั้งชื่อให้มันคล้ายคลึง
มันมาแนวนี้อยู่แล้ว
กับระบบที่มันมีอยู่ในระบบปฏิบัติการหรือแอปที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันดูน่าเชื่อถือ
ไม่เป็นที่น่าสังเกตครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นทางแก้ที่ถาวรดีกว่าถ้าเราจะโมโมรอรับตรงนี้ก็ต้องไปทำตัวไหน
ก็กลับไปที่จอภาพนะที่มี
อ่ะ ถ้าดูจอใหญ่นะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดูฮะ
จอใหญ่ มันจะมีเซตอยู่
ก็คือนี่นะฮะ
ไปที่การตั้งค่าความปลอดภัยนะฮะ
ดูที่ก็ตั้งค่าความปลอดภัย
ครับจะมีคำว่าแหล่งที่ไม่รู้จักอยู่ นะครับอนุญาตให้ติดตั้งแอปพลิเคชันจากแหล่งที่ไม่รู้จักอย่าไปติ๊กนะอย่าไปติ๊ก อย่าไปติ๊กนะ
คือถ้าติ๊กแปลว่าอนุญาต
ก็เสร็จโจรเลย
ถ้าติ๊กแปลว่าอนุญาตให้เขาโหลดข้อมูลจากแหล่งไม่รู้จัก
ใช่แต่ตอนมันมาจากโรงงานมันไม่ติ๊กมา
แต่เพื่อดูเพื่อความมั่นใจเข้าไปดูสักทีหนึ่ง
ตอนนี้ดูเลย
คือถ้าเราติ๊กแปลว่าเราอนุญาตถ้าไม่ติ๊กแปลว่าไม่อนุญาตมันก็เข้ามาไม่ได้ตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
นะแล้วเห็นอาจารย์บอกว่าคนไทยต่างจังหวัดบางทีก็ใช้พวกนี้เยอะไม่รวมกันมีภาษาไทยเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเขาบอกเขาอยากโหลดเกมเขาก็ไปติ๊กตรงแหล่งที่ไม่รู้จัก บาง iOS บาง Android เนี่ย OS เนี่ยมันขึ้นเป็นข้างบนอย่างนี้ก็มีคือ Android มีหลายเวอร์ชัน มีชื่อหลายเวอร์ชันมันอาจจะติ๊กข้างบนอย่างนี้ก็ได้แต่ใช้คำเดียวกันแหล่งที่ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็อย่าไปติ๊กนะอย่าไปติ๊ก
โดยสรุปก็คือ อย่าไปติ๊กไอ้ตรงที่เขียนว่าแหล่งที่ไม่รู้จัก
ใช่ ใช่
เพราะติ๊กก็คืออนุญาต
ใช่ในเวอร์ชันเก่ามันติ๊กมาให้จากโรงงาน ในเวอร์ชันใหม่มันเอาออก
เอาแล้วผมจะไปรู้ของผมเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่
ไป
เดี๋ยวต้องไปดูสักหน่อย
ดูสักหน่อยดีกว่าหลังรายการไปดูสักหน่อยยอมเสียเวลานิดนึง เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวครับ
คุณปัญญายังโดนเหรอ
ผมก็โดนฮะมันก็ส่งมาฮะ
นี่เล่นกับขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผมมีทุกแพลตฟอร์มแต่ผมจะใช้ iPhone เป็นส่วนใหญ่ฮะ
แล้วหวั่นไหวไหมฮะโดน
ก็ผมรู้ผมก็ไม่กิ๊กก็จบแล้ว มีสติตั้งสติไม่ติ๊กอะสบายๆชิวๆอะไร
อ่ะคงจะมีเรื่องอย่างนี้เข้ามาตลอดนะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณปัญญาครับที่มาให้ข้อมูลอย่างง่ายๆนะครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับครับดีครับ